สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสองสิ่งสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Google Opinion Rewards นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็เป็นการทำแบบสอบถามนะ ก็ตอบสั้นๆนะครับ สองสาม คำถาม แล้วก็เราจะได้เงินเข้าในส่วนของ Google Play นะครับ สามารถไปเติมเกมเติมอะไรต่างๆได้นะ อ่ะมาดูในส่วนของแอปนะครับอันนี้ก็เปิดมาให้โหลดเนี่ย ก็ปีกว่านะ ก็ประมาณปี สาม เดือนนะครับ ในส่วนของแอปนี้มียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับอ่ะในส่วนวันนี้วันที่ เจ็ด นะครับ ก็ มาดูในส่วนของตัวแอปนะครับ หลายคนเนี่ย อ่ะก็จะมีแบบสอบถามเข้ามานะครับ วันนี้นะ อ่ะได้ ยี่สิบหก บาทนะครับอ่ะยี่สิบหก บาทกับ หกสิบเอ็ด สตางค์นะครับ อ่ะก็หลายคนได้นะ อันนี้ผมก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูในส่วนของแชทนิดนึงนะครับ อ่ะของเพื่อนในแชทนะครับ อ่ะของเขาเนี่ย อ่ะก็ได้ ยี่สิบเก้า บาทอ่ะยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ ก็มี สอง วันนะที่เขาได้ สอง วันติดเลยนะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะ อ่ะวันที่ หก แล้วก็วันที่ เจ็ด นะครับ รวมกันเนี่ยก็อ่ะ อ่าห้าสิบเก้า บาทนะ ถือว่าได้เยอะนะครับ รวมกันเนี่ยเขาแค่ สอง วันเนี่ยก็ได้ ห้าสิบเก้า บาทละ ก็ประมาณนี้ของผมได้ ยี่สิบหก บาทกับ หกสิบเอ็ด สตางค์นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค ในส่วนของแอปตัวนี้ก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ หรือว่า พิมพ์หา ใน Google Play Store ได้นะครับ ก็ Opinion Rewards นะครับ หรือว่าพิมพ์แค่นี่นะครับ อ่ะ Opinion Rewards ก็ขึ้นเหมือนกันนะ อ่ะเช่นพิมพ์อย่างเงี้ย อ่ะ Opinion อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลบออกก่อน เนี่ย Opinion นะครับ อ่ะ Opinion Rewards เนี่ยมันก็ขึ้นนะครับ ชื่อเต็มมันก็ Google Opinion Rewards นะครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ อันนี้มีต่างประเทศใช้ได้เหมือนกันนะ ลืมอ่านเลย อ่ะก็ สาธารณรัฐ อ่าอินโดนีเซียนะครับ ไอร์แลนด์ รัสเซีย แล้วก็เกาหลีใต้ก็ใช้นะ อ่ะประมาณนี้ ตัวนี้ผมทำแบบสอบถามรวมทั้งหมดเนี่ยหกสิบเอ็ด รายการครับ รวมเป็นเงิน สองร้อย เอ้ยสองร้อยยี่สิบสอง บาทกับ สิบเจ็ด สตางค์นะครับ อ่ะอันนี้ผมเล่นครั้งแรกก็วันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ เฉลี่ยเนี่ยมันก็ สาม วันมา หนึ่ง ครั้งนะ ก็ดูดูประมาณนี้นะครับ สูงสุดที่มันนานมาเนี่ยก็ ห้า วันครับมาครั้งหนึ่งบางที ตรงนั้นก็เฉลี่ย สาม วันมาครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่าวันนี้ถ้าใครทำแบบสอบถามตัวนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับ อ่าตัวนี้ผมอาจจะมันมี แบบสอบถามเกี่ยวกับ อ่า vivo นะครับ มันมาให้ทำสิบ สิบคำถามนะ อ่าผมให้ส่วนใหญ่ผมให้ สี่ห้า ดาวนะครับ มันมีให้คะแนนดาวอยู่ แปลว่ายิ่งเรายิ่งให้เยอะเนี่ยได้ห้าดาวเต็มโอ้โหคะแนนแปลว่าได้เยอะนะครับ เงินเนี่ยก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ตอบไม่กี่คำถามนะครับ แล้วก็ได้เงินมาใช้นะครับ ส่วนตัวที่เราสามารถยังยอดเหลือใช้เนี่ย ก็คือตัวนี้ครับ สามสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าสตางค์นะครับ ยอดคงเหลือเนี่ยมันจะบอกวันที่ว่าเราจะหมดวันไหนนะ สำหรับตัวนี้ผมหมดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ ถามว่าเราใช้ไปปุ๊บเนี่ย มันจะนับ ยังเหลือ ยี่สิบห้า ธันวาคมเหมือนเดิมไหมไม่นะครับ มันจะหักไปเรื่อยนะครับ เช่น ตัวเนี่ยมันจะ สมมติผมเติมไปเนี่ย เติมไปสักห้าสิบเอ้ยสักสามสิบบาท อ้าว เน็ตเป็นอะไรอ่ะเติมไปสักสามสิบบาทนะครับ มันจะรวมไปปุ๊บอ่ะมันก็จะเหลือวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดมกราคมนะครับ ก็คือตามยอดที่เราคงเหลือวันไหนนะครับ สมมติผมเติมไปสักสิบบาทเนี่ย อ่ะมันก็จะเหลือประมาณวันที่วันที่สามหรือว่าวันที่หกมกรานะครับจึงจะหมดอีกทีหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค ใครที่มีติด อ่าในในเครื่องอยู่แล้วก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราก็ไปใช้อย่างอื่นได้อยู่นะ อ่ะสำหรับใครที่เติมเกมนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าในส่วนของพี่น้องฝั่งลาวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันได้หรือเปล่านะครับอ่ะถ้าได้ไม่ได้ก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ว่าจะเติมเกมได้เหมือนกันไหม แต่ว่า Google มันก็น่าจะมีทั่วโลกนะ ก็คงจะได้นะครับ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ